เดี๋ยวแก้มบุ๋มก็ได้กินจอกหนึ่งแล้วเนาะแล้วนี่เติมจะกินน้ำตีน่าตีน่ามากินซอยแน่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวจะน้อยที่ให้ผู้สาวลองกินเนาะผู้สาวขอนแก่นอยู่นี่กินลองไห่แก้งสบายดีทุกคน
สบายดี
อันนี้ก็ตกแรงมาแล้วทุกคน แล้วก็คือเมนูเด็ด อยากให้ไอเอและกาตีน่าได้ลองเพราะว่าได้มาบ้านของแกมบูมแล้วเนาะก็อยากให้ลองคือมื้อนั้นเนาะได้ว่าว่าอยากหาถามไอเอว่าอยากลองเราเราให้บออ่า
เกือบสองปีแล้วบ่ได้กินนะ
แม่นบอ
ตะกี้ไปกินอยู่อุดมไซนะครับ
เคยกินบอ
เคยครับ เคยเคย
โอ้รสชาติเป็นอะไรลองถามดู
คือเหล่าโทบ้านไหน
เราโทรตีตีน่ารสชาติเป็นอะไรบ้านตีน่า
เหล่าโท
หวาน
หวานอ
บ้านื
มเดี๋ยววันนี้เนาะจะลองชิม แต่เห็นกับเจ้าเห็ดก็คือต้องเอาน้ำเทใส่ก่อนทุกคน
เต็มแล้วมึง
ครับ
เต็มแล้วมึง
เทแล้วเนาะ
เอาแล้วนี่กติกามันเป็นอะไรเอาไอ้ไอ้หูกติกามันอยู่ดิ
กติกาก็คือสมมติว่าอันแบบค่อยเป็นจามเนาะ
ครับ
คือแก้มบุบเป็นจามหรือต้องได้เย็นใส่จอกประมาณประมาณครึ่งอันนี้ อันนี้จอกมันวะแม่นบอก
ต้องให้เบิร์ดจองนี่
แม่นสมมติว่าอันอันนี้ค่อยเป็นจามเนาะกินกินเบิดก่อนแล้วเย็นใส่แล้วแล้วก็เอาจอกมาตั้ง
โดย
ถ้าว่ากินบ่เบิดแล้วปรับใหม่ก็คือเป็นสองจอกคูณสองแต่ถ้ากินเบิดแล้วก็คือเบิดเลยแล้วก็เติมใหม่แล้วก็ผู้ใหม่มาสินะมันต้องได้แบบเป็นเป็นเป็นเออ
ครับ โอเค ไม่ต้องอะไรเนาะเครื่องนึงเนาะ
ลองลองสิเขาก็อยากลองบ่ได้บ่ได้กินโดนแล้วทุกคนอยากลองอยู่
มึงสิลงมึง
เคยกินอยู่ป่ะ
เคยเคยเคยรสชาติหวาน
สมมติว่าเนาะกติกาเดียวกันกับตอนอายุดมไซบ่สมมติว่าเขาเอาน้ำตัวนี้เติมเนี่ยถ้ามันล้นออกเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้กินแมันบ่แสดงว่าให้ให้กินให้มันเพียงปากพอดีเนาะ
แมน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  ถ้าว่าเติมล้นแล้วปรับใหม่เพราะว่าเรากินบ่เบิด
อืมอืมอืม
เออประมาณนั้นแหละ
เอาก้อนตีนี่
คือใส่ล้นมาสิ
ลองบ่เฮากับตีน่ามันมีสองอันเฮากับตีน่าลองคนละอันซะ ลองบ่
ไปสิดูดไปสิดูก่อน
คนละอัน
เอา มัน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 คู่เดียวนี่เครื่องนึงน่ะ
แมนมา
เอามันจะเอาเปรียบกันตี้
หัวจุกันที่สุด
มา
มา
เอาผู้ปกมาตีน่า
เอาไหมบ่
แดนเบียนกินบ่
เอาเลย
เอาเลย
บุมบุมเลยบุมก่อนเลย
สะเบาะอ๋อเดี๋ยวบุกก่อน
อืมเป็นตัวตัวแทนดิ
เปิดสากเลยนะทุกคน
ตอนนี้แก้มบุ๋มตอนนี้หน้ามันเพียงปากแล้วเนาะ
อืม
โอเค ถ้าเขาเติมอีกมันคือซิล่น ต้องแก้มบุ๋มต้องดูดอีกก่อน
พอหลายยายฮัง
อืม
เบิ้ง
ปีนหลังคาก็ปีนกำแพง
โอ้ มาโทมาโทมาโทแท้ปะ
ส้มๆหวานๆทุกคน
ฟุกวะ
บปุก
บ่
อืม
ผู้ใดที่หน้าเป็นเป็นเป็นจ้ำเขาเอิ้นว่า
มันส้มๆไว้ส้มๆนิดหนึ่ง
เอาลองได้ได้บ่นี่
ลองตีนะลอง
บอกแก้มบุ๋มหน่อยให้
สัตว์ฟิว
อีแม่เป็นห่วง
ดูบ่นี่ เอาทางเข้าไป
นะเดี๋ยว
ไป
เอ้ยดู
กินเลยเลยเอา
ส เดี๋ยวแก้มบุ๋มก็ได้กินจอกหนึ่งแล้วเนาะแล้วนี่เติมจะกินน้ำตีน่าตีน่ามากินซอยแน่
ยามเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวจะน้อยที่ให้ผู้สาวลองกินเนาะผู้สาวขอนแก่นอยู่นี่กินลองไห้แก้งทุกคน
โอ้ยกินกินอยังอะไร
ตีน่าน้ำลายน้ำลายไหลละ
เฝ้ากิน อืมเฝ้ากินเฝ้าเมาตี้เนาะ
ลองชิมได้
อืมอืมอืม
อืม
ทางเข้าไปลำก็
รสชาติเป็นอะไร
เอาอีก
ส้มหวานมันวะ
เอาอีกให้มันเบิดดิแทงเข้าไปบุ๋ม
ไอเอตัว
ก็ก็
มือได้ยกกันยาก
อ่ะก็ได้รูปเป็นเยอะ
โอ้ยไปเอาคิ้วไม่เข้ามาเลย
เออคิวต่อไป
เซินเลย
ชอบแม็กบริมาณ
สาวพรสิมึงดิ
ทำทางเราแบบ
เอา
ทีมก่อนเด้อ
เอาจำ
ได้ปะ
ต้นลองเสมอเนาะ
แดงนี่เจอกันแล้วง่ายง่าย
ลองซีมเบิ่ง
โอ้ได้ยะอืม
เขาเขาต้องให้จำ
อืม
ให้จำจำซะพอน
ของแท้ป่ะ เอาไหม
กำเริบเสมอ
โอ้
เดี๋ยวได้รสชาติรสชาติเป็นอะไร
ขมหวาน
ผมหวาน
หวาน พอละติ
วัด
เมาแล้ว
บอกว่าบอกว่า
โอเค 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 มาผู้บ่าวมา
พุทธจัดการพุทธ
อ่ะน้อง
มา
ได้พุทธตัวตึงตัวตึงมาไวมาแล้ว
มามา
ดูต่อไปเข้ามา
ผู้สาว
ผู้สาวบ้านขอนแก่นพูดอะ
มาไว้
พูดอะธรรมดาบ่พูดอะ
อีหลีได้หันอีหลีได้หัน
ธรรมดาบ่
ปุ่นปุ่นมา
ตรง
เออเอื้อ
ได้ปะ
หวานแซ่บ
โอ้
วัดเจ็บ
อยากบุกกระตร เออขาก็คิวต่อไปเข้ามาตี้
ก็ได้
เป็นยังเดี๋ยวนี้มาบอกอย่างนั้นเด้อ <laughs> เมาติ
ไอ้เอ๋ไทยมาถึงใจนะก็เลย สั่งในอยหนึ่ง
อันบนจื้อ
มาเดี๋ยวผมจะลองกินเบิ้งอันนี้เป็นจำเดี๋ยวจะนั่งเฝ้าเบิ้ง
อืม
มาลองเบิ้ง
ขันกินบ่เบิดปั๊บใหม่ตี้หนอ
ประมาณจอกหนึ่ง
อืม ใส่เข้าไป
ปะไหมปะไหม น้องปั๊มไม่ยังหมู
อ่าเดี๋ยวไก่สิเบิดแล้วโอ้ทุกคนเบิดอีหลีแล้วนี่
อืมธรรมดาตีผู้เชี่ยวชาญด้านการกินบุกกระตร่องเนาะ
โอ้ ก็ได้ยินเสียงโดนแซ่บบ่หวานเพิ่นหวานหวานสลับ
ลำลำลำเสียมเนาะเสียมเนาะหวานเนาะภาษากมุว่าเสียมเนาะแม่นบ่
เอีย
เยี่ยวะ
เสียงมัน
เสียมคือหยัง
เสียบมาแต่ไหน
บ่
มาแซ่บ
บ่โอเค
เลยได้
อ่ะ
เอาคิวต่อไปมา
ต่อไป
น้อง
ไป น้องอาลี
น้องอาลีมา เติมแม่บุมเติมน้ำแม่เอาเอาเลย เติมใส่จอเลย โอเค
ฮัลโหล
มามาในหนึ่งอะลองซีมก่อน
เอีย
ว่ารสชาติเป็นอะไรสีคมสีหวานบ่
เอียค่อยโอนเงินให้เจ้าเลย
สีหวานคือเจ้าของบ่
สิบานคือผู้ไทยคลิปบโน
นี่เนาะ
เป็นไง
ลอง
เอื้อเลยเนี่ย
ลอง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 ดูดูว่ารสชาติเป็นอะไร เป็นอะไรกับเบ้า
เอาเข้าห้องน้ำก็บ่ได้วะ
เออ
เป็นบ่
มาเล่นน้ำได้ไหม
อืม
เป็นอะไร
แซ่
โอ้แซ่บ
ลำตีเอาอีกเอาอีกเอาอีกให้มันเบิดจอกตีนะเออเป็นแนวนี้แหละ
อ่าแซ่บบ่แซ่บอืมแซ่บแล้วทุกคนปิดบ้านเนี่ยเดี๋ยวไปมาวันนี้เขาจะให้อายค่ะเป็นคนหลอกเนาะว่า มันสิแซ่บแท้บ่
ไอคนรอ ไอคนรอมาแล้ว
อืม
โอ้รอลากดิน
คนที่หล่อขนาดนี้เมอร์ลัมโบ
คนที่รุกขนาดนี้
เมอร์ลัมโบนะ
เออไอเอ๋บ่ทันลองกับบ่ลองก็ได้ตีเคยกินแล้วโอ้
ลองต้องลองบอลองบอได้ไอ้เขาต้องได้สูงเลย
อันนี้ อันนี้ไพ่อันนี้ไพ่เป็นใจ
อาอาการเริ่มบ่ดีแล้วมาแก้หมูเนี่ยเป็นจังได
เริ่มตาลายแล้วทุกคน
ทรงทรงอะไรซึมแล้วอ่ะ
เป็นซึมๆ สามารถโดดกระโดดกำแพงก็ได้
อันนี้ไพ่เป็นจำ
อืมแก้มบุ๋มมา
ผู้นี้อ่ะ เออ น้องบุมเนาะ
แมน
เอาจ้องหนึ่งว่ะสองจ้องก็ได้ว่ะ
จองหนึ่งก่อน ลองชิมก่อน ตัวใดเป็นของอิตาโล
อืม
โอ้เสมอป้าทุกคนไม่ได้อะไร
โน่
สมสมมันวัน
สมสมหวานหวานทุกคน
ก็โอเคอยู่ อีกอีกได้ปะ
อีกแล้วจ้า
มาแล้วจ้องหนึ่งละ
ตามความมักเนาะบางคนว่าหวานบางคนว่าส้ม
เอาอีกที
อืมเอ๊ะเอ๊ะไปนี่น่ะเบิ่งดู
หลายคนดูอยู่
มาให้เบาเอก่อนเนาะเบาเอทีมงานตั้งนาซีมก่อน
โอ้ผู้อื่นผู้อื่นเขาจะเสียไปกินน้ำตี
โอ้ยกะเจ้าจนกินเบิดแล้ว
มานี่
มา
ไฟเบิดอย่างนี้เลยได้ป่ะนี่
ได้ปะ
เบิดอย่างนี้เลย
ไป
คนเดียว
เอ๊ะเผาแล้ว
จะน่าไปควบคุม
ปึงตีหน้านางคุมตีหน้านางคุมรถว่ามันลงบ่
โอ้ระบบกว้างเขาดิ
นางคุม
เออ
นางคุมรถมันมันคุมบ่
ได้แล้วหมะ
อย่าแต่นอนละเอียดเออ
โอเคเด้อเอากัน
มา
อืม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 มามานี่มานี่มานี่มาใกล้นี่
สิได้ซุ่ม จับเลย
ดูเท่ปะ
เท่ได้นี่
ป้า
จ้ะ
ป้าเถอะ
ป้าโทษป้า
แห้งเลย
แถมแถมป้าได้ใจอีหลีปาโตปาโตล้นแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเนาะเออได้นี่เด้
ไปไปแจ้งไหม
พอเมาแล้วเมาแล้วมาจบคลิปก่อน
เริ่มตาพอดีแล้วเจ้าหมู
อะไรเอาทุกคนสามจอกเนาะ
เริ่มเมาแล้ว
อืม
เริ่มในหนึ่ง
ไปร่มน้ำผู้สาวให้อ้ายแน่น่ะ
มาคนใด
ผู้ใดก็ได้ละ
มีหลายอยู่
ว่าล่ะบ่บ่บ่มักไผดอก
เออแบบว่าแบบ
พอได้เล่นได้แซวเล่นไปนะ
เสียบตาไว้
อยากให้
คนมากเลย เออ
อยากให้อันอยากให้ FC ทุกคนเบิ่งว่าสาวอยู่บ้านขอนแก่น
ต้องมี ผู้สาวาเลยนี่ว่าอย่างก่อน
อืมพี่
ต้องมีคนมาร์ก
มักเจ้าแล้ว
ว้า
แม่นวะ
แท้
ต้องคิดตัวนี่ มาแพ้วะล่ะ
เมาละ
เมาแล้วเมาเมาแล้วไห้ละ
เรา
เอ๊ะถามถามสาวโสดแท้บ่
ไหน
โสดแท้บ่
โสด
เมาเมาวันนี้บ่เมา
บ่ได้เมาว่าความจริงมากเวลา
มากแล้ว
คิดตัว
เสร็จแล้วสวย
หักหักแพงเดียวกันล่ะ
น้อยสาวน้อยหันเสียเจอเลย
โอ้บ่ได้เกี่ยวดี
มักและคนบ่ได้เด้ออันผู้สาวคนแก่นหันไม่ได้
คนละ บ่ได้มากบ่ได้ดอก
เดี๋ยว สาวน้อยมาแต่ใส่แกบุกกับตีนายยังโมโหเลยลอยตอนใด
เจ้าว่าล่ะธรรมดา
เออสาวน้อยมาแต่ใส่
จากบางสาวน้อยข้างๆอยู่ให้แล้วค่ะ
เนาะ เอามาที่ล่ะ
เออ
เอาเอาผู้สาว
เอามักยอกกันสิเอ้ยนี่นะเออมักยอกเอ้ยสัมผัสดูหลังจากที่เราหายแล้วเป็นความรู้สึกอะไร
เป็นไงอาการมัน
เออแกบุมสัมผัสหลายแล้ว
เป็นจังได กินกินเหล้าไห่แล้วความรู้สึกเป็นจังไดแซ่บบ่
แซ่บ
เมาบ่
เมา
บ่แม่นอยากเป็นลูกไพ่ทางเมืองไทยเหรอตี้ทาง เป็นไงวะ
เว้ย
พี่น้องทางบ้านเขาเจ้าเบิงหลายอยู่เด้เนาะ
เอ้ย
เมาบ่
เอ้ยสิเอามือบ่
เมา
เอามาตอนบ่
เมียบ่ได้แล้ว
บ่เอามาตอน FC
โอเค โอเค ได้ได้ตอนนี้ได้อยู่
ถาม FC ได้บ่ได้ถามไอเอได้
โอเค
ถามพอ FC ทุกคนจะเข้าใจผิด
เริ่มแล้วได้พี่น้องเริ่ม
แม่
มีปากเสียงที่มันโด่งดังแล้วฤทธิ์ของเราไห้มันเริ่มออกฤทธิ์แล้วตอนเนี้ย
บ้าวเห็นมะพร้าว
คักบ่
เห็น
ได้บ่เบา
เฮ้ย
เขาเห็นมะพร้าว
อยู่ใส่
ประตู
เอามาพาลงดิบอกเขาจะมาเนี่ย
มะพร้าวอ่อนๆอยากกินใส่น้ำตาลนิดนึง
นอนดิ
พอละขอไปนอนก่อนทุกคน
ไปนอนซะอีหละ
พักผ่อน
นี่ก็ดึกแล้วเนาะ
ไปให้อายอยู่นี่ผู้เดียวซะเนาะ
อืมปล่อยให้คนโสดอยู่ซะ
เออคนสดอยู่
เออเอาเอากับตีน่าจะที่ได้แบบขอพักผ่อน
โอ้ แสดงว่าสองคนนี้ไม่ได้โสดตี้
กระโสด
ผู้บ่าวผู้แพ้วก็หลายอยู่คือไปอยู่น้ำตี้
มันมันบ่มีผู้บ่าวเด้เด้ก็เป็นไอเอ้ยน้องเบิดอืมแต่ว่าแบบว่าไอเอมาครั้งแรกเด้ก็อยากให้เอไอเอซึมซับให้หลายเพราะว่าก็อยู่คนเดือนเลยเนาะซึมซับภาพบรรยากาศซึมซับ
ซึมซับ
ตอนนี้นะซึมเข้าเส้นเลือดแล้วเราเราไห้นะ
ซึมเข้าสมองเลยบ่
เริ่มแล้วโอ้เริ่ม
ยังวันเข้ากระดูกดำจริง
จังไดผู้สาวขอนแก่นงามอยู่บ่
อืม งามแล้วแต่คนงามๆโอเค ไปพักผ่อนอีหล่ะ
โอเค
ขวา
ปล่อยให้ไอาอยู่นี่ผู้เดียวซะเนาะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
สองคนเฮาเด้อเด้อ
ไปไปก่อนเอาไปเอาไปเลย
เรามื้อนี้ก็ Good night ไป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 
เอาไปเลย
ไป